ก็ตอนนี้กำลังเคลื่อนศพของคุณแม่มา มองคำนะครับ อายุ 81 ปีนะครับ ชาตะ 2484 นะครับ เข้าไปสู่ยังฌาปนสถาน ก็นำโดยลูกชายนะครับ ลูกชายคนโต
อ๋อ ยืมเขาเอา เออ อย่างนั้นซื้อมาละ ร้านนี้แน่ แกเขาไปละ ประมาณบ่มี มันมีได้
ปลาเขาไว้เชื่อเลยนี่ พี่ไม่เช็คสุดนี้
โอ้
ก็ขบวนคุณแม่มา มองคำนะครับ มาถึงยังฌาปนสถานแล้ว นี่ นี่ หนีแล้วกะ เออ ไหน คราวนี้ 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 เออ อ้าว จะเข้าทางไหน เข้าหน้า อ่ะ อันโน้นเข้า อันโน้นเข้าบ้านของเชียงบาน อันนี้ของบ้านเรา เข้านี้แหละ เออ เข้านี้แหละ มาถึงยังฌาปนสถานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปจะเข้าสู่พิธีการทางศาสนานะครับ เป็นลำดับต่อไป
เร็ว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  แม่นหมดเลย เฮ้ย ลุกมา มา มา มา
เดี๋ยวรอนี่ฮะ รอ
เขาไปหาแล้วคนก๊อกมา
โอ้ ได้แท้เลย
ก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับ